สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel นะคะ แดดมันฮ้อนขออนุญาตปิดหน้ามื้อนี้พามายกยอ กลางยอไว้แล้วนี่ไม้ปลาก็เห็นยุบๆเห็นบ่ค่ะ นะมาลองบาดแรกแหกหมานเนาะจ้ะว่าจะเป็นยังไง ลองเบิ่ง แต่ว่าปลามันก็ขึ้นเด้แต่บ่รู้ว่า เอายอลงก่อนน้ำจะยังไงบ่รู้ยังบ่เคยมา นี่คือข้างแรกเนาะจ้ะ นี่คือข้างแรก มาบ้านกงไหมค่ะ โอ้เป็นยังไงกับบลูเนาะจ้ะ จะเป็นยังไงอ้ายโทรศัพท์หมุน ล็อกขาไปอยู่ รุ่นน้ำกันจ้ะ อุ้ย โอ้โห รถ โอเค ปลากระจกปลาอย่างเต็ม นี่ก็ปลากระจก แต่ละรอบ โอ้ย น้ำมันไหลมั้งเนี่ยตั้งยอไม่ได้เลย ยกไม่ทันปลา ปลาอันนึงลูกชายยอเล็กลูกชายยอนั่นลูกชายเอาไปเสร็จแล้วอะ อู้ เห็นไหมคะ ยอนั้นลูกชายเอาไปเสร็จแล้วอัน อืม ที่ตักก็พากันเหยียบขาดเลย อุ้ย โอ้ ป๊าดพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโทษค่ะ เนี่ย โอ้ ป๊าดพี่น้องเลย แทบจะบ่ไหวแล้วค่ะเนี่ย ที่ตักก็ขาด อือหือ กล้องก็ไม่แน่น กล้องก็บ่แน่นเด้อพี่น้องเอ้ยภาพหมุนไปหมุนมา โอ้โห ปลาเล็กเยอะ ไอ้ตาขาดแล้วเนี่ย โอ้ยโดดมด อือหือ พี่น้อง มึงแน่ค่ะนี่ ที่ตักขาขาดมันขาดได้ยังไงวะ ลูกปลาค่ะ โอ้ตาย โอ้ โอ้ ดู ที่ตักขาดไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตส่อมที่ตักก่อน จุ่มแป๊บเดียวค่ะพี่น้องลองเบิ่ง
ได้มาแล้ว
ได้แต่มันปลาเล็กอะ
นะนั่นเล็กเองตรงนั้นตรงนู้นที่น้ำไหลอ่ะปลาก็เจ๋ง
รุ่นน่ะ
มันก็มีปลาอย่างนี้นี่แหละ
ใช่ไหม
เออแล้วแกจะหาปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ได้อย่างงี้กันแล้วขากลับออกตรงไหนอุ้ย
เนี่ยโหไปนี่ก็ขึ้นลาดยางออกบ้านไหมที่ไป
เนี่ย ทุกรอบ ทุกรอบ ไฟมันต้อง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 มาจริงเลยเนี่ย แต่ละรอบ ย่อหงายแล้วพี่น้องเลย ตะกี้บ่ได้ถ่ายแล้วจะเอาปลาขึ้นไปเก็บ รอบนี้หน่อย แบบนี้ เดี๋ยวจะได้ถ่ายแป๊บเดียวเด้อ โทรศัพท์ห้อนแดดเลยจ้ะ บ่ได้เอาห่มมา บ่ได้เอาล่มมา สิได้ถ่ายสักแป๊บเด้อจ้ะ อุ้ย กดกล้อง ยกแทบบ่ไหว โอ้ มาวันนี้มารุ่นน้องนายยกแล้วจะสิพากลับแล้วทีมงานก็ฮ้อนแล้วบ่ไหวแล้ว ได้หลายกันทุกคนแล้วจ้ะ ดูนะมึงเนี่ย ขาวเต็มยอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยาน้อยเพื่อนพุ่นยาน้อยก็บ่ไหวแล้วเด้อจ้ะนุ่น ยายทำยังอยู่ทั้งนู้นนี่เปลี่ยนยายเอียดบ่ได้มายายแป้วบ่ได้มามาเป็นยายใบแทน พากันไปตักอีกประตูหนึ่งไหมจ้ะพากันเอาบ่ไหวแล้วก็เลย แดดก็ฮ้อนคักแล้วสิพากันกลับแล้วพี่น้อง ได้หลายแล้วจ้ะแต่ละคนน่ะบ่มีหม่องใส่แล้วแหละจ้ะ เดี๋ยวรุ่นน้องในสักทีสองทีเดี๋ยวพากลับเลยจ้ะฮ้อนแฮงไอ้ไอ้ไอ้นั่นปะน้อยตักให้หน่อย วนช็อตเด็ดปลาออกจากกันนี่แม่มัวแต่ยากอยู่
แบบนี้แหละ
เอาไหนแม่ก็ยังถ่ายงานอยู่ไหนก็ชอบโมโหแม่อะ ดูดิเนี่ยยังไม่ได้นั่น เสียงกรีดกราดเลยบ่ไหวปลาออก <laughs> ปลาตัวใหญ่พร้อม พุ่นน่ะ พี่น้องเออแบบนี้แหละจ้ะถึงว่าเมื่อยกับมวนมวนกับยังเมื่อยอะไรจักหยังเบ้อ เนี่ย แต่ละรอบละรอบเบิ่งติดข้างยอม้วนม้วนจ้ะแต่ละคนก็นั่นแหละป้าน้อยก็สิไปเอายอแล้วจ้ะ แต่ละคนติดแบบ สลัดยอออก สิพากลับแล้วรอยายทำเนอะจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปสลิปเอ้ยสลิปว่าสั่นสรุปคลิปอยู่เทิงรถเนาะจ้ะสรุปยอดป่าเดี๋ยวสิพากลับแล้วฮ้อนแห้งตอนนี้บ่ไหว บ่ายสองแล้วมั้งเนี่ย ไปเดี๋ยวจังไปดูผลงานนำกันทีเดียวนะจ๊ะ อันนี้ของของป้าใบด้วยจ้ะนี่ของคนรถพ่วง
ไม่ใช่ข้างไม่ใช่นะ ข้างตามคลอง
แล้วก็อันนี้ของยายทำ
คลองตรงนี้แหละ เหรอ
อันนี้ของยายทำจ้ะ
ข้างตามคลองอ่ะ
อันนี้ของยายทำแล้วนี่ของป้าน้อย ของป้าน้อยก็เต็มหมดเลยจ้ะ อึ๊บโอ้โหเปิดไม่ได้เลยพี่น้องนี่นี่ของป้าน้อย
เอารถเอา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 ไหลไหลเลย
ในนี้แล้วก็ในนี้ก็มีของป้าน้อยนี่ของของนายกับแม่โอ้ย เปิดไม่ได้ยายทำเปิดให้หน่อยค่ะ ของน้องนายกับแม่
โอ้โห อันนี้ของใครเนี่ยในกระถางเนี่ยของเองนะ
ของป้าน้อย อันนี้ ของป้าน้อย
ใช่ไหม
เนี่ยของนายกับแม่จ้ะเต็มถังจ้ะ เต็มเลยพี่น้อง
เอากระติกเขาเอากระติกเขา
นี่กระติก เปียกอะได้ได้ได้กับทุกคนจ้ะ ยกบ่ไหวพี่น้องมันห้อนแดด
ตรงนี้แกใช่ไหมจ้ะ
ห้อนแห้งแห้ง มาฮอดบ้านเลยพี่น้องแบ่งเข้ามาตลอดทางเลยจ้ะเพราะปลาตัวน้อยนี่มันขายยากก็สิแบ่งเขาเห็ดกินไป เนี่ยแบ่งมาตลอดทางพากันยกได้หลายอีหลีจ้ะมื้อนี้นะยกบ่หวาดบ่ไหวยกจนเมื่อยจนเป็นลมเป็นแรงกันไหมจ้ะ คลิปนี้ก็ สิฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้เด้อจ้ะพ้อกันคลิปหน้าสิขออนุญาตทำปลาก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน ม่วนหมานไปไกลค่ะมื้อนี้ไปถึงบ้านกงไกรลาดได้ไหมค่ะ ไปถึงกงไกรลาดพุ่นนะพี่นี่มื้อนี้นะไปเป็นเท่าไหร่แปดสิบโลแปดสิบกิโล แต่พากันไปแปดสิบเจ็ดกิโลน้องไหนวะ กะสิลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงซ้ำนี้เนาะจ้ามื้อนี้พาไปยกย่อมวนจ้ะ ก็ขออนุญาตแค่นี้นะจ้าอย่าลืมนะจ้าใครเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไนท์channel เนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับ